แกงผักขี้เหล็ก ให้นายเฮ็ดไว้ เอาน้ำจิ้มใส่กินเดี๋ยว มันบูดไป
เอาไว้ตอนไหน
ไม่บูด ตอนบ่ายให้มันกิน ลองเบิ่ง กินได้บ่กินบ่ได้ก็กิน มันสิเจ็บท้อง อือ
ยังไม่บูด
อืม อืมกิน ไม่ล้วน
อยากลอง
มันยังมีส่วนรวมค่ะ รู้บ่
มีใครใส่ อ่าเลือดแตก
มันฮ้อนครับ ยังไง อืม
ไข่ยาว
อย่างแห้ง
ทำเนียน
อืม
ไข่ดาว
ทำเป็นเนียน
นะ
นี่
กิน บ่แซ่บบ่แซ่บ
อืม
บ่กิน
หยาบบ่
มันบ่เป็น มันหยาบเด้ล่ะมันขึ้น ล้างน้ำส้มน้ำอันนี้จะจะ น้ำส้มน้ำมะกรูด นี่หนังไข่ดาว
ลาบหอย มันบ่สดขี้เหล็ก นั่งนี่คือนะ วนอยู่
ไม่กินของไม่ดอกอืม ข้าวกินของไม่ดอก ปลาไม่อยู่กับบ่อมันกินถึงกินไม่ดอก แต่ว่ามันบ่กิน
เอาอุ่นมา
เข้มเข้ม
กินกับหยัง กับปลาบ่
มันก็ปลาไม่ใช่ค่ะข้าวไม่กินของไม่ดอก
อย่าบ่วนหลาย
อืมเที่ยวก็กินไปนี่ ที่น้ำชาทุก
<laughs>
มันขามันแปลก
หยัง
กินขี้
ฮะ
ๆขาซ้าย
มันเป็นหยังตะเข็บขาจ้ะ
ขาซ้ายมันแบะอย่างเงี้ย แล้วขาขวามันอย่างเงี้ย
มันกันล่ะ
ขาโค้ง
แต่ขาขวามันปกตินะแต่ว่าขาซ้ายมันแบะอย่างเงี้ย
อืม เจ้าติดมือค่ะ
อืม อืมไม่ตัดหัว นี่บอกว่ามาขูดมึงสิมันต้อง มันหลากหลายสิ
เด็กหัวก็ล่ะ
มาบอกไว้ว่าสิ บอกแล้วเปิดเลยไม่กินเลย
อืมอืมอืม
ตักขา
เห็นไหม
ไปเอา
เห็นไหม
แซ่บอยู่เด้แกงมากินเลย
อืม มันบ่มีหนัง อะไร
หาบ่เห็นเนาะ เบิดแล้วมั้ง
บ่มันใส่ไว้ในช่องฟิต เดี๋ยวอีห่าบอกโอมากินเบิดในหม้อแล้วจะบ่เหลือฮอดน้ำ
อืม
ห่าเอ้ยเหลือแต่หม้อเปล่า
ไว้เรื่องหันมันกินได้
ไว้ใน เตาแก๊สนั่นน่ะ
นั่นแหละมันก็กินได้
ลุกก็ดูตัวมันหน่อย ไม่ได้ตัวเล็กๆเลยนะ
ถ้าเตาแก๊สน้อยมันบ่เข้ามันบ่ขึ้นนะ
ว่า
เตาแก๊สน้อยมันบ่ขึ้น
ต้องแกงง่ายมั้ง
มันขึ้นกับเตาแก๊สแน่
หืม แซ่บ แกงไป <laughs> ต้มน้ำเดียว
ปูนซ้ายอย่างเตี้ย เขาบอกปูนซ้ายอย่างเตี้ย ปูนถีบแต่ปูมือเดียวตัว
บอกนี้ก็นิ่ง
มันย้านถืกตีมัน
เอามา มันคือว่าหยังอืมมันจะคว่ำแต่ อ่างแต่อีดาว
อีนั่นวนหากินจนมันย่างหากินเด่นมันย่างธรรมดาเด่น หากิน
หลายครับ